สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็วันนี้ก็ได้พระมา นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะแยะมากมายหรอกนะครับ แต่ก็พอได้นะครับ พอได้นะครับ ได้เลี่ยมเงินมา องค์หนึ่งนะครับ ได้กรอบเงินมาชิ้นหนึ่ง ได้ช้อนเงินมาคันหนึ่งช่องเขาเรียกเป็นคันเนาะ ได้ตะกรุดมาดอกหนึ่งได้เขี้ยวมาหนึ่งแล้วก็ได้งามาสอง สมเด็จมาหนึ่ง นะครับ จริงๆแล้วพระแต่ละวันจริงๆแล้ว ถ้าผมพอหาพระ ที่เข้าตาได้นะครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องได้เยอะหรอกครับนะครับ ไม่จำเป็นต้องได้เยอะหรอกพอได้มา ถ่ายคลิปมาลงคลิปนะครับพอได้มาพูดมาคุยกัน แล้วก็พอได้เอามาให้ลูกค้าบ้างนะครับเท่านั้นแหละ นะครับเหมือนเดิมละนะครับ ไม่ว่าท่านจะดูอะไรก็ช่างนะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างผมใช้คำว่าทุกอย่างเลย นะครับ หลักในการดูพระในหลักในการดูธรรมชาติของเก่าวันนี้ผมเห็นเขาซื้อขายหิน พวกเขาเรียกเป็นก็คงเป็นพวกโซนหินพวกอะไรพวกนั้นแหละผมก็ดูผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ โอ้เขาซื้อขายกันมีราคาอยู่เนาะแต่ผมเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เป็นฮะผมเล่นไม่เป็น นะครับ เห็นเขาซื้อขายกันมีราคาอยู่ นะครับ พวกอะไรที่เป็นสีสีเป็นอะไรพวกนี้นะครับ แต่เราเล่นไม่เป็นนะครับ ผมเล่นไม่เป็นผมก็เลยไม่รู้ราคานะครับ ไม่รู้ราคา เล่นเป็นแต่ผ้าอย่างเดียวนะครับ เล่นเป็นแต่ผ้ากับพวกเครื่องรางบ้างนะครับ พิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า3อย่างนี้นะครับ ใช้ดูพระได้ทุกอย่างทุกเนื้อทุกยุคทุกสมัย นะครับ ไหนมาดูกันวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง นะครับเนาะ <coughs> ก็ วันนี้ได้เลี่ยมเงินมานะครับ ได้เลี่ยมเงินมาองค์หนึ่ง องค์ใหญ่เลย องค์นี้ นะครับ องค์นี้เป็น หลวงพ่อชำนาญ นะครับหลวงพ่อชำนาญ เขาเรียกว่า เหรียญนารายณ์มหาปราบ นะครับเหรียญนารายณ์มหาปราบหลวงพ่อชำนาญ นะครับ วัดบางกุดีทอง นะครับ จังหวัดปทุมธานี นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดง นะครับ สร้างปี 43นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะฮะจะมีสร้างอยู่ ถ้าข้อมูลผมไม่ผิดพลาด นะครับ จะมีสร้างอยู่มีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนี่จำนวนสร้างอยู่19เหรียญ นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อตะกั่วเนื้อตะกั่วนี่ประมาณสัก1,000 เหรียญ นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดง นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 5,000 แล้วก็ เนื้อทองเหลืองนะครับก็น่าจะประมาณสัก 5,000 นะครับส่วนที่ผมถืออยู่นี่คือเนื้อทองแดงนะฮะแล้วก็จานเต็มองค์เลยนะฮะองค์นี้จานเต็มองค์เลย นะครับ ผมจะซูมให้ดูรอยจาน เห็นรอยจานไหมฮะ นะครับจานเต็มองค์เลย นะฮะโอ้กว่าผมจะได้มาองค์นี้ เขาเปิดแพงนะครับ เหรียญก็แพงแล้วนะฮะแล้วก็เลี่ยมเงินมานะครับเขาเลี่ยมเงินมาพร้อมใช้เลยนะครับโค้ดอยู่นี่ นะครับจานทั้งสองฝั่งนะฮะจานทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะครับสวยมากนี่เหรียญเนื้อทองแดงนะฮะเหรียญเนื้อทองแดงหลวงพ่อชำนาญนะท่านเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับก็พูดได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับในการปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการนิมนต์ท่านไปด้วย นะครับค่อนข้างที่จะเก่งฮะค่อนข้างที่จะเก่งมากนะครับหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุดีทอง นะครับจังหวัดปทุมธานีเหรียญนี้สวย นะครับ ผมตามเหรียญนี้มาประมาณ น่าจะประมาณสัก2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์หรือที่กว่าๆ2 อาทิตย์ตีสัก2 อาทิตย์นะฮะประมาณนั้น นะครับกว่าจะได้มาเนี่ยนะก็เปิดแพงนะครับแต่วันนี้ผมไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ นะครับผมก็เลย ฟิกมาเลยเอามานะครับ เหรียญนารายณ์มหาปราบนะครับเนื้อทองแดง นะครับจานเต็มองค์ฮะสวยมากสวยมาก นะครับเหรียญนารายณ์มหาปราบนะครับหลวงพ่อชำนาญนะวัดบางกุดีทองจังหวัดปทุมธานี นะครับเนื้อทองแดงจำนวนการสร้างประมาณ 5,000 เหรียญพุทธคุณครอบจักรวาลครับพวกนี้นะครับฟังชื่อเราก็รู้แล้วฮะนะฮะนารายณ์มหาปราบนี่ นะครับคงกระพันชาตรีนี่นะครับ อำนาจนะครับแล้วก็ยังเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยม นะครับทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จนะฮะทำอะไรก็มีแต่ ทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จทำอะไรก็มีแต่สิ่งที่ คือพูดง่ายๆนะฮะทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับทำอะไรก็ดีไปหมด นะครับเหรียญนารายณ์มหาปราบหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุดีทองนะครับเนื้อทองแดงเลี่ยมเงินแท้ จานเต็มองค์เลยสวยจริงๆนะครับเหรียญก็สวยจริงๆนะฮะ ส่วนนี้ ผมได้สมเด็จมาองค์หนึ่งวันนี้โอ้สมเด็จองค์นี้นี่ ผมพูดตรงๆนะครับในการเล่นพระสมเด็จนี่เราต้องบอกว่ามัน เป็นความชอบส่วนตัวด้วย นะครับเป็นความชอบส่วนตัวด้วยผมเป็นคนที่ เห็นพระสมเด็จแล้ว ผมชอบ นะครับ ดูแล้วสนุกดูแล้วมันนะฮะ พระสมเด็จเดี๋ยวแกะให้ดู นะครับ เส้นซุ้มนะครับไว้ผ่าซีก นะครับ พิมพ์อกเศียรพระฐานพระ นะครับถ้าอย่างนี้ก็ตีลงทางโซนวัดระฆัง นะครับอย่างนี้ก็ตีลงทางโซนวัดระฆัง นะครับพระสวยฮะพระสวยขอบสวยหลังสวยหน้าสวย นะครับ คือบางครั้งในการเล่นพระเนี่ยนะครับความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน นะผมพูดตรงๆนะฮะส่วนใหญ่ก็เล่นกันก็ ดูพิมพ์ ดูเนื้อดูธรรมชาติความเก่าหลัก3อย่างนี้นะฮะยังไงก็ต้องดู นะครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่าเนี่ย นะครับแล้วองค์นี้ พิมพ์พระสวย เนื้อพระสวยธรรมชาติความเก่ามี ผมก็เล่นเท่านี้ครับ นะครับส่วนท่านอื่นจะอาจจะเล่นยังไงก็ว่ากันไป นะครับคือในการเล่นพระสมเด็จนี่จบยากผมพูดคำนี้นะครับเพราะว่าบางครั้งก็ เราเล่นโซนนี้นะครับอีกหลายๆท่านก็เล่นอีกหลายๆโซนจริงๆแล้วผมไม่ได้ระบุเจาะจงว่าผมเล่นโซนไหนละฮะ นะครับผมก็จะดูว่าพระองค์ไหนชอบพระองค์ไหนไม่ชอบนั่นเองนะครับสมเด็จก็ดีทุกทางเด่นทุกด้านนะครับ เมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับสมเด็จนะฮะโอ้สวยองค์นี้สวยพิมพ์ใหญ่ นะครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่ นะครับสวยมากเลย นะฮะ นี่เป็นกรอบนะครับกรอบเงินนะได้กรอบเงินลงยามากรอบหนึ่งวันนี้ นะครับน้ำหนักอยู่7กรัมกว่าๆนะครับผมชั่งดูแล้วหนักอยู่7กรัมกว่า7กรัมกว่าก็ประมาณสัก50ตังค์นะครับบาทหนึ่ง 15.2 นะครับเงินกับทองก็ชั่งเหมือนกันนี่แหละฮะเงินกับทองก็ชั่งเหมือนกัน นะครับองค์นี้เป็นงาน กรอบนะครับงานกรอบเงินลงยา นะครับพอดีเขาแกะผ้าไปขายแล้วผมก็เลยซื้อกรอบมานะครับเอาไว้ใส่หลวงปู่ทวดก็ได้ฮะอย่างนี้ใส่หลวงปู่ทวดหรือว่าใส่พวก โซนพระคล้ายๆหลวงปู่ทวดน่ะ นะครับใส่ได้นะครับก็เลยเห็นก็เลยซื้อมาเห็นงานเงินไม่ค่อยได้นะนี่ขนาดช้อนเงินยังซื้อมาเลย นะครับนี่เป็นช้อนเงินพวกนี้เป็นช้อนเก่านะครับมาตอนแรกนี่ ดำเลยนะฮะนี่ผมล้างขัด <laughs> นะครับล้างขัดซะแบบ ใสๆจริงๆแล้วถ้ามีเวลาล้างจะออกมากกว่านี้นะฮะแต่นี่ก็ล้างได้ประมาณนี้แหละนะครับล้างได้ประมาณนี้แหละ นะครับช้อนเงินนะฮะนี่เป็นช้อนเงินนะครับน้ำหนักอยู่66กรัม นะครับน้ำหนักอยู่66กรัม66กรัมก็ตกอยู่ประมาณ4บาทกว่าๆนะครับ4 4 บาทกว่าๆนั่นแหละ นะครับ66 กรัมนะฮะเพราะกรัมหนึ่ง 15.2 15.2 15.2 30 60ประมาณสัก4 บาท4 บาทกว่าๆนะครับหนักอยู่นะเนี่ยนะฮะช้อนนะครับสมัยก่อนเขาจะชอบใช้นะครับคือที่เหตุผลที่ชอบใช้ช้อนเงินเนี่ยก็เพราะว่า เวลาตัก อาหารแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าในอาหารมีพิษเนี่ยนะครับเงินจะดำนะครับเงินจะดำ นะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับใช้อยู่คือในกรณีที่เรากลัวจะโดนวางยาหรืออะไรเนี่ยก็จะใช้พวกช้อนเงินพวกนี้แหละ นะครับเขาจะใช้ช้อนเงินพวกนี้แหละ นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่ช้อนเงินเนี่ย นะครับเวลาตักอาหารพวกช้อนสแตนเลสพวกนี้เราจะไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นช้อนเงินเนี่ยเงินจะดำเลยฮะนะครับก็เป็นอย่างหนึ่งที่เขาใช้ดูว่า ในอาหารเนี่ยมียาพิษหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นคือเขาเรียกว่าไงล่ะ คือณ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะคือส่วนหนึ่งเท่านั้น นะครับสังเกตนะที่เขาบางทีเขาป้องกันคือบางทีก็ป้องกันตัวเองนั่นแหละนะครับพวก ตำแหน่งสูงๆอะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็นเสือนะครับนี่เป็นเขี้ยว นะครับ นี่เป็นเขี้ยวเสือนะฮะเสือเขี้ยวแกะอย่างนี้ก็ตีทางพ่อปานฮะ นะครับอย่างนี้ตีลงทางสายบางเฮีย นะครับอย่างนี้ตีลงทางสายบางเฮียนะครับพวกเสือเขี้ยวแกะอะไรพวกนี้ นะครับเพราะว่าเขามีธรรมชาติความเก่านะครับเขามีธรรมชาติความเก่า นะมีรูนะครับมีรูเขี้ยวนะครับสวยดีนะเนี่ยนะครับเสือตัวนี้ก็สวยดี นะครับส่วนนี้ นี่เป็นสมเด็จงาแกะ นะครับนี่เป็นสมเด็จงาแท้ๆนะครับนี่เป็นงาแท้และข้างหลังนี่เป็นรูปหลวงปู่ศรี นะครับข้างหลังนี่เป็นรูปหลวงปู่ศรี นะครับสมเด็จ นะครับงากาก็เด่นฮะเด่นแน่นอนฮะด้านอำนาจนะครับงานี่ช้างนี่ด้านอำนาจแน่นอนเลยนะครับแล้วก็เมตตามหานิยม นะครับแล้วก็เมตตามหานิยมนะครับงาแกะนะครับสมเด็จงาแกะงาแท้ๆเนี่ยครับนี่ก็งาแท้ นะครับส่วนนี้ นี่ก็เป็นงาแกะเหมือนกันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับองค์นี้พิมพ์คะแนนอย่างนี้ตีทางพ่อกวย นะครับอย่างนี้ตีทางพ่อกวยฮะ นะครับ สมเด็จงาแกะพิมพ์คะแนนหลวงพ่อกวย นะครับโคสิตารามจังหวัดชัยนาทตีลงทางนั้นนะตีลงทางนั้น นะครับหลวงพ่อกวยสวยดีนะครับส่วนนี้ นี่ถ้าน่าจะตีตรงไปทางพระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนม ตีลงทางนู้นฮะถ้าลงทางพระธาตุพนมนู่นนะครับแล้วก็ผมได้ตะกรุดมาดอกหนึ่งนะครับยาวเฟ้ยเลย ผมไม่รู้ที่หรอกนะครับเขาบอกว่าของทางหลวงพ่อกวยนะฮะโอ้ความยาวใน1 2 3 4 5 6น่าจะ7 นิ้วนะ1 2 3 4 5 6 นิ้ว7 นิ้วนะฮะประมาณนี้แหละนะครับประมาณ 6-7 นิ้วนี่แหละ นะครับพ่อกวยพ่อทบอะไรประมาณนั้นนะฮะตะกรุดนี้ก็สายเหนียวนะครับตะกรุดนี้ก็สายเหนียวนะครับสุดยอดนะตะกรุดนี้ก็ นะครับก็วันนี้ก็ได้พระมาประมาณนี้แหละฮะนะครับก็ ถูกใจหลายองค์อยู่ นะครับถูกใจผมนะฮะแต่ก็ไม่รู้ถูกใจท่านอื่นด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าในการเล่นพระก็จะมีทั้ง ถูกใจเราไม่ถูกใจคนอื่นก็มีนะครับเรื่องปกติ อ่ะอย่างแรกแล้วนะครับ ได้พระมามากได้พระมาน้อยนะฮะผมก็จะพยายามมานะครับผมก็จะพยายามมา พอได้มาเจอกันพอได้มาพูดคุยกันนะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับผมต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ เซียนตัวใหญ่นะครับคลิปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ สุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะมาดูกันผมจะได้อะไรมาบ้าง ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ